กลยุทธ์ในการลดต้นทุนการขนส่ง ในปัจจุบันการขนส่งมีความสำคัญต่อธุรกิจเกือบทุกประเภท ทั้งในส่วนของการจัดหาวัตถุดิบ การผลิต และการจัดจำหน่าย สิ่งสำคัญในการทำธุรกิจ คือ การหาวิธีลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด โดยไม่ลดคุณภาพ ซึ่งหนึ่งในต้นทุนที่สามารถลดได้ด้วยการวางแผนบริหารจัดการที่ดี ก็คือ การลดต้นทุนการขนส่ง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่มีผลต่อต้นทุนรวมของผลิตภัณฑ์และบริการ หากธุรกิจสามารถลดต้นทุนการขนส่งได้ ก็จะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาด และเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจ หนึ่ง ใช้พลังงานทางเลือก ในธุรกิจที่ต้องใช้การขนส่ง น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องคำนึงถึง เพราะถือว่าเป็นต้นทุนผันแปร หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่มีการเปลี่ยนแปลงตามปริมาณการขนส่ง หากสามารถลดต้นทุนเชื้อเพลิงได้ดี จะช่วยลดต้นทุนการขนส่งได้เช่นกัน ปัจจุบันมีเชื้อเพลิงทางเลือกหลายรูปแบบสำหรับธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์ มีคำแนะนำให้ปรับเปลี่ยนจากน้ำมันดีเซลหรือเบนซิน เป็นไบโอดีเซลหรือก๊าซ ซี เอ็น จี แทน ซึ่งก๊าซ ซี เอ็น จี จะประหยัดกว่าการใช้น้ำมันได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง บริหารรอบการขนส่ง โดยทั่วไป เมื่อขนส่งสินค้าเสร็จ รถขนส่งจะวิ่งรถเปล่ากลับมา ทำให้เกิดต้นทุนสูง ทั้งค่าน้ำมันและค่าแรงโดยเปล่าประโยชน์ ทำให้ผู้ประกอบการต้องแบกภาระต้นทุนตรงนี้ การลดต้นทุนในส่วนนี้สามารถทำได้โดย การลดการวิ่งเที่ยวเปล่า เป็นการจัดการการขนส่งที่มีเป้าหมาย ให้เกิดการใช้ประโยชน์ยานพาหนะอย่างสูงสุด สาม เลือกใช้เส้นทางที่ดีที่สุด ในการทำธุรกิจโลจิสติกส์ การขนส่งสินค้ารวดเร็วและใช้เวลาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เส้นทางที่สั้นที่สุดอาจไม่ใช่เส้นทางที่ใช้เวลาน้อยที่สุดเสมอไป ด้วยข้อจำกัดด้านถนน การจราจรต่างๆ เช่น ทางที่สั้นที่สุด เป็นทางชันและแคบ ทำให้รถเคลื่อนตัวได้ช้า หรือมีไฟจราจรถี่มาก ในการคำนวณหาเส้นทางที่ดีที่สุด จะต้องคำนวณมาจากทั้งสภาพถนน การจราจร มาคำนวณเพื่อหาเส้นทางที่ดีที่สุดได้ สี่ บรรจุสินค้าให้เต็มความจุ นอกจากการเลือกเส้นทางการขนส่งที่ดีที่สุด การบรรจุสินค้าก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะพื้นที่ว่างในรถบรรทุก หมายถึงการเดินทางที่มากขึ้น หากรถบรรทุกสามารถบรรจุสินค้าได้เต็มความจุ รวมสินค้าที่ต้องส่งในเส้นทางเดียวกันได้ทั้งหมดในคราวเดียว จะช่วยลดเที่ยวขนส่ง และลดค่าใช้จ่ายลงได้ ห้า เพิ่มประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์ด้วยเทคโนโลยีใหม่ เทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยในการลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์และเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง คือระบบ Transportation Management System หรือ ที เอ็ม เอส เป็นระบบบริหารจัดการการขนส่งสินค้า ใช้ในการวางแผนการขนส่ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของธุรกิจการขนส่ง ทั้งความรวดเร็วในการขนส่ง และการลดต้นทุนการขนส่ง รวมถึงเพิ่มความสามารถในการทำกำไรได้อีกด้วย หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ฝากกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เรายังมีสาระน่ารู้ที่จำเป็นมากมายในคลิปต่อๆไป สนใจบริการโลจิสติกส์ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง LINE Facebook YouTube และ Instagram at six party logistics โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด เก้า สาม เก้า สาม Six Party Logistics ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร และบริการเคลียร์พิธีการศุลกากรแบบเร่งด่วนทางบกแห่งแรกในประเทศไทย